ดีค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้จะผัดถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกล้างทำความสะอาดทุกอย่างทั้งมือทั้งของนะคะ เรียบร้อยค่ะ ถั่วงอกนี่ประกาศประมาณ4 ขีดพี่น้อง ผัดใส่เลือดไก่นะคะ มา เรามาเตรียมทำนะคะ ผัดน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะไม่ค่อยมีไขมันนะคะ จะดีมากสำหรับคนไขมันในเลือดสูง แล้วก็ผงนัวที่ต้องใส่นะคะ และก็อันที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ที่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมหั่นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมก็สับเรียบร้อยมาเรามาเตรียมเลือดไก่กันนะคะ ว่าจะใส่หมดไหมเนี่ยมันก้อนใหญ่จัง เลือดไก่ ถ้าคนเป็นช่างทำผมนะคะ ต้องกินเลือดไก่บ่อยๆนะคะ มันจะไปล้างเส้นผม ในร่างกาย ใส่ครึ่งก้อนพอเพื่อนๆมันเยอะ ของผัดถ้ากินค้างแล้วมันไม่อร่อย ผัดแล้วก็กินให้หมดเลยเนาะ มันถึงจะอร่อย เราก็จะใส่พริกเผ็ดน้อยลงไป2 เม็ดนะคะ มันเฉียงๆค่ะ มันก็จะ ไม่เผ็ดเยอะ เผ็ดนิดๆ ไปผัดกันค่ะ เราก็เทน้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะพอ น่าจะ3ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ถึง4หรอก เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ กระเทียมเหลืองๆหอมๆก่อนค่อยเอาเลือดลงผัดนะคะ แล้วก็เลือดลงนะคะ เลือด เทผงนัวลงไปครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาล เลยครึ่งไปน้อยนึงพี่น้องน้ำตาลเลยครึ่งช้อนชาเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยไปช้อนพอค่ะ แล้วก็เปิดไฟแรงขึ้นนะคะ เอาหอมใส่ก่อนค่ะ จะได้ดับคาว ใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งนะคะ กระทะจะได้ไม่ไหม้จะได้ไม่แห้ง ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะง่ายๆ แค่นี้เราก็ได้ผัดถั่วงอกอร่อยอร่อยแล้วค่ะ พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ซีอิ๊วสาม น้ำมันหอยหนึ่งนะคะ น้ำตาลไม่ถึงช้อนชานะคะ เลยครึ่งไปนิดนึง ใส่เยอะมันหวานก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องผัดให้สุก ถ้าผัดไม่สุกก็จะเหม็นเขียวนะคะ ถั่วงอก เราก็กลับค่ะ แค่นี้ก็ได้ผัดถั่วงอกอร่อยๆนะคะ เพื่อนๆลองทำค่ะ ต้นทุนต่ำ แต่อร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมยายโกศลคนบ้านๆ รบกวนกดไลค์ให้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ